สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ ผมอยู่ในเกม Roblox นะครับ ใน map Blade Ball นะครับ ใบมีดบอล ชื่อไทยใบมีดบอล ส่วนชื่ออังกฤษก็น่าจะ Blade Ball นั่นแหละผมก็เพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็ผมก็จะมาดูกันว่า จะมาเล่น map นี้นะครับ ผมเล่นนานแล้วนะ ส่วนผมมีแต่คนตึงทั้งนั้นเลย ดูหน่อยสิ โอ้ ตึงเกินไปทั้งนั้นเลย มีแต่คนตึง โอ้โอ้เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเอาโอ้แหลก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  แบบนี้ให้เราตีบอลที่มันมาหาเรานะครับ หรือไม่เราก็เล่นระยะประชิดไปนะครับ เล่นระยะประชิด ส่วนใหญ่ผมก็จะรอบอลมาเนี่ยแหละ ถ้าเล่นระยะประชิดมันก็จะแบบ ผมว่าผมน่าจะเล่นไม่ได้กับคนอื่น มันบอลเร็วมาก โอ้โอ้โอ้บอลเร็วมาก ถ้าเห็นตัวเองเป็นสิเออ ตีบอลไปตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย สังเกตบอล สังเกตบอลเอาไว้ สังเกต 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 สังเกตบอลแล้วก็ค่อยกดตีบอลเลยนะ สังเกต สังเกตบอล สังเกตบอล สังเกต เพิ่งตีบอลไปรอบแรก โอเซิร์ฟมันแหลกมาก ก็เหลือแต่พวกตึงๆแล้วครับเนี่ย โอ้ นั่นไง นั่นไงครับ เล่นระยะประชิด โอ้โห โคตรตึง โคตรตึงเลยครับ แต่ละคน โอ้โห มันตึงเกินไปแล้ว นั่นก็อีกแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ ระยะประชิด โอ้ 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 ไอ้ยา โอ้ ไอ้เจ้า โอ้ โอ้ย โห ยังฆ่าใครไม่ได้เลย แหลกอ่ะ โอ้ย อีกรอบ อีกรอบ ไปดูกัน โอ้ย จะข้อความอะไรมาอีกเนี่ย เนี่ย โอ้ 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 ดูเหมือนเขาจะเล่นระยะประชิดกันนะครับเนี่ย ไหน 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 เหลือสามคนแล้วมั้ง เอ๊ะ สามหรือสองเนี่ย อ๋อ สาม สาม สามครับ สาม โอ้โห โคตรตึง โอ้ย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  โอ้เขากระโดดไปในนั้น โอ้ระยะประชิด ระยะประชิด ใครกดช้าก็แพ้ไป เล่นแบบ คลาสสิก สองทีไม่เอาคลาสสิกดีกว่า ผมฆ่าเยอะแต่ชนะน้อยนะครับ ฆ่าไป100 คิวก็ไม่ได้เยอะหรอก โอ้โอ้ โอ้ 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 ตีผ่านระยะไกล โอ้ย เมื่อกี้ผมได้ตีแค่รอบเดียวนะ sorry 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 โอ้ย โอ้ย อ่า เขาตึงเกินไป มันจะไม่มีผู้เล่นใหม่เลยไงเนี่ย ไปดูคนตีดีกว่า โอ้โห ตีกันผ่านระยะไกล มันก็ไม่ได้จังหวะที่เป็นไปไม่ได้ที่จะตีนะครับ แต่มันตีได้แต่ผม น่าจะตีช้าไป น่าจะถ้าเล่นใน ถ้าคนพวกนี้น่าจะเล่นในคอม โอ้ย ตีโคตรไวเลย ไม่มองบอล โคตรตึง โอ้โอ้โอ้ แล้วนั่นเนี่ย โอ้ เหลือสองคนนี่นะ โคตรตึง อ่ะ เลือกสองคนมั่ง แต่ส่วนใหญ่น่าจะเลือกสองคน โอเค เขาเลือกตามคนแรกแล้วมั้ง เราอยู่ทีมสีน้ำเงินนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เอ้า โอ้โห ไม่ดูไม่ทัน โอ้โอ้ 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 ใครกันนะ เป็นใครกัน จะมีการอัดระยะประชิดกันไหม ขอลองไปสุ่มดาบหน่อยก็กัน เอ้ย ไม่เอา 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 ถึงจะไม่รู้ว่าสุ่มวันนี้เราจะได้อะไร ได้อะไรเป็นของดี อุปกรณ์อะ โอ้โห อ่านความสามารถ ใครมันจะไปอ่านได้วะเนี่ย ซึ่งก็อ่านไม่ได้อยู่ดี การระเบิดมันคืออะไรอ่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ การระเบิดคืออะไรครับ ผมไม่รู้นะครับ คลาสสิก อย่างน้อยก็อยากฆ่าคนนี้ได้สักคนหนึ่งอะ โอ้ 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 บอลอย่างเร็ว ถ้าไม่ฆ่าใครนี่ โอ้ โอ้โห เฉียด โอ้ โอ้ อะไรอ่ะ โถเอ้ย มา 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 อีกรอบนึง อีกรอบนึง เล่นอีกรอบนึง โคตรตึง ส่วนใหญ่เล่นในเซิร์ฟวีกับเพื่อนนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเล่นกับใครเท่าไหร่ เอ้ย โอ้ โอ้โห บอลโคตรเร็ว โอ้โห โอ้ บอลเร็วเกิน ยิ่งตีโต้กันจะยิ่งเร็วขึ้น จะอัดเลยครับประชิดกันไหม รู้กัน sorry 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 โอ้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 อัด เออ อีกรอบหนึ่ง ไอ ยังฆ่าไม่ได้สักคนเดียวอ่ะ ยังฆ่าไม่ได้สักคน โอ้โห บอลเร็วโคตรเลย โอเค โอเค ผมไปแล้ว โอเคนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบกดติดตามด้วยนะครับ